สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมในย่านของรามคำแหง หรือว่าหัวหมากกรุงเทพมหานครค่ะ กับ D Condo รามคำแหงค่ะ ซึ่งห้องที่โบจะพาไปชมกันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นห้องขนาดใหญ่ถึง 29.03 ตารางเมตรเลยค่ะ และสำหรับใครอยากจะได้ห้องคอนโดมิเนียมที่อยู่ในใจกลางของรามคำแหง เดินทางได้อย่างสะดวกสบายค่ะ และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันเลย อย่างที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ น่าไปว่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีมุมที่เป็นสวนหย่อมให้คุณมารับบรรยากาศดีๆ แบบนี้อีกด้วยค่ะ และสำหรับภายในโครงการนี้นะคะ ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ทั้งระบบเข้าออกด้วยคีย์การ์ด และก็มีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงกับที่นี่นะคะ อยู่ใกล้กับฟู้ดแลนด์ค่ะ หรือว่าจะเป็นเดอะมอลล์นะคะ และที่สำคัญเลยอยู่ใกล้กับทางด่วนค่ะ ทางด่วนพระราม 9 นะคะ ท่านไหนที่อยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้แล้ว เดี๋ยวตามโบไปชมในคลิปนี้กันเลยค่ะ เข้ามาดูในห้องกันดีกว่าค่ะสำหรับห้องที่โบพามาชมกันวันนี้นะคะ เป็นห้องเลขที่ 15/1070 อยู่ที่อาคาร E ค่ะสำหรับห้องนี้จะเป็นห้องชุดนะคะ ก็จะมี 1 ห้องนอนด้วยกันค่ะ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัวและ 1 ห้องน้ำเดินเข้ามานะคะ ห้องแรกเลยที่คุณจะได้ชมกันตรงนี้ค่ะ จะเป็นมุมห้องนั่งเล่นนะคะ ด้านนี้เราสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่เป็นมุมนั่งเล่นได้ค่ะ ฝั่งตรงข้ามกันค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้คุณสามารถนะคะวางเป็นที่วางทีวีได้นะคะ ติดตั้งทีวีได้เพราะว่าเขามีเฟอร์นิเจอร์เป็นชั้นวางมาให้เรียบร้อยแล้ว และพื้นที่ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ 29.03 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นแล้ว เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนนี้มีประตูกระจกสไลด์นะคะ ซึ่งสามารถแยกพื้นที่ส่วนของการใช้งานห้องได้เลยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะก็จะมีที่นอนนะคะ เป็นเตียงขนาด 5 ฟุตค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้อย่างครบครันเลย อย่างตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็วิวห้องนี้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามโบไปชมกันดีกว่า เพราะว่าห้องนี้ค่ะเขาอยู่ชั้น 7 ก็จะได้มุมสูง สามารถรับบรรยากาศในช่วงเช้าๆแบบนี้ได้ดีเลยค่ะ ทีนี้โบจะพาไปชมห้องครัวกันบ้างค่ะ ห้องครัวจะอยู่ฝั่งขวามือของตัวห้องนะคะ พื้นที่กว้างเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีนะคะเป็นชุดห้องครัวให้เรียบร้อยเลย มีซิงค์มีเครื่องดูดควันค่ะ แล้วก็มีมุมที่คุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้อีกหนึ่งมุมด้วยกันค่ะ ซึ่งห้องครัวตรงนี้นะคะ ถึงคุณจะอยู่คอนโดก็สามารถทำอาหารได้ เพราะว่าเขาอยู่ติดกับริมระเบียงค่ะ และระเบียงตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นมุมซักล้างได้ มีพื้นที่ให้คุณตากเสื้อผ้าได้อีกด้วยค่ะ และสำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะ จะมี 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งในการใช้งานได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำแยกต่างหากด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง D Condo รามคำแหง เริ่มต้นบนถนนพระราม 9 หน้าเซ็นทรัลพระราม 9 ขับตรงไปประมาณ 4.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรามคำแหง จากนั้นขับต่อไปอีก 350 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และนี่ก็คือ D Condo รามคำแหงค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับท่านไหนที่ชมแล้วอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ใน Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ โบยังมีทรัพย์มือสองให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ นอกจากคอนโดมิเนียมแล้วยังมีทั้งอาคารพาณิชย์ หรือว่าบ้านเดี่ยวให้ทุกท่านได้เลือกกันอีกด้วยค่ะ และเรามีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน EP หน้าจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปว่ายน้ำกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ